Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ iiamearng Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันสองคลิปแล้วนะทุกคน คลิปนี้เรามาทำเพลงของ
NCT
Yeah
อันนี้ part สองแล้วนะคะ ขออนุญาตแนะนำ อันนี้เป็น part ที่สองที่ NCT โปรโมทเป็นอะไรนะ NCT สองพันยี่สิบ
อ่ะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ NCT U part สอง
เพลงชื่ออะไรคะ
เพลงชื่อ nineteen Love
nineteen S Love นะเก้ามันต้องอ่านว่า
S Love เก้าศูนย์
เออเก้าศูนย์ S
เก้าศูนย์ S
ก็เก้าศูนย์เอสอะ
Love
Love
ค่ะทุกคน
เก้าศูนย์ S นะคะ
ในเพลงนี้ก็จะมีเจโน่ มาร์ค เตน ซองชาน แฮชาน แล้วก็หยางหยาง แล้วก็วินวิน
อ่ะฮะซึ่งต้องออกตัวก่อนว่านี่ไม่เขาไม่ได้ไม่รู้จักเลย
ครับผม
อาจจะรู้จักแต่ว่าไม่ได้แบบติ่งขนาดนั้น ก็เลย
มือฉัน
พาเพื่อนๆสองคนนะคะ มาแบบร่วมจอยกัน เห็นเพื่อนๆสองคนแบบ อยากจะดูตั้งแต่สี่โมง
ข้างรักค่ะ
เราก็บอกว่าหยุดมึง อย่าพึ่ง
ใช่
มาไม่ได้เพราะว่าติดเรียน
โดยเฉพาะกู
เออ
ก็เลยดึก
ก็ ใช่ <laughs> ก็เรามาเริ่มดูเลยกันมาอะไรนะ
ก็เลยดึกไปหน่อย ก็เลยดึกไปหน่อย
เรามาเริ่มดูเลยกันไหม
ฮะ กัน
มาเริ่มดูกันเลยค่ะ เก้าสิบ S Love นะคะ
ฮึ
นี่มา
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแบบไม่ตั้งใจแป๊บนึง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 
อ๋อ นึกว่า
โอเค
มาแล้ว
โฆษณา
โอเคมาหนึ่งสองสามอุ้ยนี่พี่เต้นเหรอ
ค่ะ
พี่เตน
คือดีมากคือดีมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอกเลยว่าตั้งแต่ teaser แบบดี
เต้นอยู่ด้วยเหรอรู้จักคนเดียว
โอ้ใครน่ะ
เจโน่
เจโน่
ใครอ่ะ
เจโน่เป็นฉันเอง
มา
เฮ้ย
รู้จักแต่วิน
เนี่ยอันนี้ซอง
อันเนี้ย member
วิน
ชาน
ใหม่อ่ะซองชาน
อุ้ยอุ้ยพี่เต้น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 
ไอโน่
คือแบบดีมากอ่ะ มักล
อันนี้มาร์คใช่ไหม
มาร์คีลี่หอเสียงขึ้นอีก ไม่เคยไม่แพ้เสียงมาร์กเลยอ่ะ
โอ้ยเล่นกล้องดีมากอ่ะ
อุ้ย เต้น
หล่อจัง
พี่เต้นหล่อจัง
อุ้ยพี่เต้นอุ้ยผมปล่อยผม
จริงอู้ อุ้ย
รู้สึกว่าพี่เต้นได้โชว์เยอะนะ
เสียงจริง
อ้าวพี่ฉันอีฉันแบบดีมากดีมาก
แบบเป็นคนที่แบบเซฟเพียวสูงมาก
วินวิน
วินวินคือแบบคางเขาอ่ะหน้าผากแบบหืม
คนนี้ใครอ่ะ
โอ้ยเจโน่
เจโน่
เฮ้ยมึงคือดีเต้นหล่ออ่ะ
มึงพี่พี่พี่เต้นดีจังวะ
เต
โอ้
้
ไม่เป็น
น
ย
คน
Here we go เอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยเท่ว่ะ
ดีมาก
นี่
โอ้
โอ้ย
คนนี้คือใคร คนนี้คือใคร
member ใหม่ซองชาน
คือสูงมาก เกิดปีอะไรนะสองพันหนึ่งใช่ไหม
อ๋อที่เขาเพิ่มมาสามคนอะ
คือดีคือดี
หู
ใครอ่ะ
หูใคร
ซองชานไง member ใหม่อ่ะ
คนใหม่เหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ที่เพิ่งเข้ามา
เอ้ยเอ้ย
หล่ออยู่เด้
หล่อหล่ออยู่เด้อ
อ
หล่อมากสูงมาก
ใช่น้องหล่อแล้วก็สูงมาก
มาปะ
มาร์คลี
เออ น้อง
มาร์กอะหล่ออยู่แล้ว
ใช่
ไม่เถียงคนชื่อมาร์คหล่ออยู่แล้ว
เออเนาะโอเคใช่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 
ตงซื่อเฉิง
วินวินน่ะน่ารักมาก
หล่อจังชื่ออะไร
เม
เจโน
นะ เจโน่ใช่ไหม
่
หล่อมาก
วิ
มึงผมสีสวยมาก
เสียงแรปดีมากอย่างอย่างอู้ลูกอูลูกอู
อย่างอย่าง
มึงไอ้เต้า
อุ้ยพี่เจน
พี่เต้น โอ้ย
หล่อจังวะ
หาย
อุ้ยเขาตูมอันนี้สวยเอ้ยดีอ่ะไม่ใช่สวยดิเท่
เออมันแบบอืม
อืม
อุ้ยเจโน่
อุ้ย
ตายกูตายออกคิวมากทุกคน
ใจกูคือมองแต่พี่เต็นตอนนี้
เออใช่กูก็มองแต่พี่เจนเมื่อกี้
เฮียคิดว่าละมึง
อุ้ย
อุ้ยแต่เพลงดีอยู่นะ
ไป ไป โอ้ย
พี่เจนหล่อ
คือโอเคมาก
เออ
พี่เจนหล่อมาก
อ่ะ
เอ้ยใครนี่ใครนี่อุ้ยอุ้ย
อุ้ยไทชาน
แก้มน้องน่ารักจัง
เสียงเพอมาก หูสั่นดังแบบ
โอ้ยร้อนเลยอ่ะ
เต็นหล่อมาก
หืมหืม
ครั้งนี้เต็นได้ออกเยอะมากเลยนะ
เออกูจะร้องไห้พี่เจน
หล่อมาก โอ้ยประสานเสียงโอ้ยกูตาย เฮ้ย
กูดีใจเขาได้ออกเยอะแล้วอ่ะ
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
จะร้องไห้แล้วนะคะ
อุ้ยอุ้ยมาอุ้ยมากดีมากเลย
ใช่มังลีดีจริงๆแบบดีมาก เนี่ย
ninety Love
แต่เพลง เพลงแบบ
เขาตุนเนี่ยเขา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 ตุมเนี้ย
เก้าศูนย์เอ็ดของจริงอ่ะดีอืมส
พี่เต็นดี
โห
งสารลูก
อุ้ยเจโน่แบบ
ตาย
หล่อมากจริงหล่ออ่ะ
เจโน่
เออ
บอกเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
เฮ้ย
ใครเอ่ย
ไทชานใช่ไหม
เชี่ยอย่าบอกนะปล่อยภาษามเลยปะเนี่ย
เป็นไอ้นี่เหรอไอ้นั่นอะไอ้โยโย่ไหม
อุ้ย
ลูกคางอะเหรอ
เออ
เออแบบเหมือนแบบให้ความเก้าศูนย์เอ็ด
จบแล้ว
คือประทับใจมาก
ดื้อมากพี่เต็น
พี่เต็นคือ the best
the best
เออจะร้องไห
เพราะว่ารู้จักแต่พี่เต็น
้
ใช่ค่ะแล้วทุกคนรู้สึกยังไงคะ
ใช่ รู้จักอย่างอย่างหยาง วินวินพี่เต็น
อ่ามักลี่
อย่าร้องมึงอย่าร้องมึงร้องทำเหี้ยอะไร
คือ NCT เขา NCT เขาไม่ไหวแล้วนะคะก็คือที่ดู เอ็ม วี ก็คือโอเคมากนะคุณเอิงแบบ คือแบบคอนเทนต์ดี
อืม
ความเก้าศูนย์เอ็ดของจริงแล้วผู้ชายอยู่บนลานอ่ะแบบมันดีมากค่ะทุกคนฉันรักเขาค่ะฉันรักเจนอ
ใช่ ฉันก็รักเขา
อุ้ยมันดีมากเลยอยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็สนับสนุนทุก
ฉันรักพี่เต็น
โปรดให้ความรัก NCT สองพันยี่สิบด้วยค่ะ
คนนะคะ แบบ
ซาลังเฮจูเจโย
อยากให้ทุกคนแบบ
ถูกไหมนะ ทำไมเชิดชู ซับ support
พูดไม่ออกเออ support เยอะๆใช่
support เอ อ
เพราะว่าแบบอุ้ยตอนพักและ part แรกอ่ะก็ว่าปังแล้ว part นี้มาก็แบบเออดีเหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วแบบ
อืม เออ
อืมไม่ใช่อะไรหรอกแบบดีใจที่แบบว่าพี่เต้นแบบว่าเออได้ออกเยอะแล้วเพราะว่าปกติค่ายค่าย
ได้ออกเยอะเหรอ อ๋อ
ทุกคน
<laughs> ก็คือจากกระซิบนิดนึงนะคะ
เออ เฮ้ย ดีมากเลยเอ็ม
นั่นแหละอุ้ยแต่ทุกคนดีมากเลยนะแต่เพลงดีด้วย
วีดีทุกอย่างดีมาก ใช่ มาร์คลีหล่อ
รอเพลงต่อไป
เราเพลงต่อไป ก็เดี๋ยวจะพาสองคนนี้ มาอีกนะคะ เพราะว่าทางเราก็คือที่ไม่เห็นก็คือ เออมันกูไม่รู้จัก ไม่รู้จักใคร
เดี๋ยวจะพาแอมเอิง
รู้จักแบบน้อยๆ
เข้าลัทธิ
นี่นี่ก็จำ
เอ็น ซี ทีเส้น
นี่ก็จำ เอ่อ เชื่อแล้วนะ
อะไรไผ่จัง
โดยอง
ผัวกู
หัวฉันหัว
เออจำได้
จำผัวฉันเอง
ฉัน
จำได้ก็เพราะไอเอิงนี่แหละ
ชื่อเหมือนกันด้วย
ชื่อเหมือนกันด้วยนะ นี่เอิง นี่คิมนาเอิง นี่ iiamearng เออ
อันนี้ I am ฝาค่ะ
ก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็ฝากติดตามเพลงของ
เอ็น ซี ที
NCT ด้วยนะคะ แล้วก็มี อะไรก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างนะคะ มาหวีดกันนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
อันย
อันยอ
อันยอง
องขอบคุณ
ง